หลายๆคนนะคะถามว่าถ้าการรักใครสักคน ถ้ามันต้องเหนื่อย แล้วไม่ได้อะไร ทำแล้วฉันทำทุกทางไม่มีค่าใดนะคะ แบบมาแบบเป็นเพลงเลยนะคะอันนี้ออมอยากจะบอกว่าถ้าเราทำทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วเรากลายเป็นคนที่ไม่มีค่าสำหรับเขานะคะ หรือว่าเป็นแค่ของตาย เป็นแค่ตัวแทน ตัวตายตัวแทนของใครสักคนณตอนที่เขายังไม่ได้เจอใครหรือว่าคนสำคัญของเขาเนี่ยไม่อยู่ แล้วเขาถึงจะเลือกเรานะคะ สุดท้ายอยากจะให้เรานะคะที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นกลับมาอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ จมกับน้ำตาไปไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ทนกับความรักที่มันไม่ได้อะไร ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกัน อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากที่จะทำเพื่อให้เขารับรู้ว่าสุดท้ายแล้วฉันนี่แหละ เรานี่แหละ เออ เขาเองอะไรแบบเนี้ย ที่เป็นคนที่รักเธอที่สุดเลยนะ รอเธอทุกอย่าง ไม่ว่าเธอจะมีใครไม่มีใคร เธอจะมีปัญหาอะไรต่างๆนานา ฉันเป็นคนที่รอเธอเสมอ มันไม่ใช่นะคะ ยุคนี้มันไม่ใช่ยุคของการที่แบบ เฮ้ย ฉันต้องเสียสละทุกอย่าง ผู้หญิงเราต้องต้องเสียสละทุกอย่างเพื่อการแบบมัดใจผู้ชาย มันไม่ใช่การมัดใจแบบนั้นนะคะ มันไม่ใช่การมัดใจในเรื่องของการแบบพิสูจน์รักแท้ คำว่ารักแท้นะคะ มันจะเกิดขึ้นได้คือจะต้องเป็นความรู้สึกที่เท่ากันทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ใช่ว่าเรารอเราเสียสละ เธอจะผ่านใครมาก็ตาม เธอจะไปมีใคร เธอเลิกกับเขา เธอกลับมาหาเรา มันไม่ได้แล้ว ยุคนี้มัน มันไม่มีคำพูดนี้แล้วนะคะเรานะคะจะต้องกลับมารักตัวเอง respect ที่ทุกคนพูดกัน ให้ความเคารพตัวเองนะคะ ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ดูแลตัวเอง เปลี่ยนตัวเองใหม่ สิ่งที่ก่อนหน้านั้นเราเลือกอยู่มันคือการ มันเป็น toxic relationship ค่ะทุกคน มันไม่มีความสุขในชีวิต เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลย เราไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองได้เลย เพราะอะไรเราเนี่ยยกใจของเราไปให้เขา พอเรายกใจของเราไปให้เขา พอไม่มีเขาทุกข์มาก พอไม่มีเขาเสียใจมาก พอเขาหายไปกระวนกระวายมาก เออ มันไม่ใช่อ่ะ เราควรต้องยืนหยัดอยู่กับตัวเราเองนะคะ สิ่งที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้ก็คือการกลับมารักตัวเอง หลายๆคนบอกว่า ทำไมคนที่เลิกกับแฟนหรือว่าถอยห่างกับแฟนทำไมเขาดูดีขึ้นเขาสวยขึ้น เออเขาหล่อขึ้น เขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาย้ายใจอะค่ะที่เขาเคยเอาไปให้กับคนคนนั้นย้ายกลับมาที่เดิมของตัวเอง แล้วก็ย้ายเวลาที่ยกไปให้ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงฝั่งนั้นทั้งหมดยกกลับมาให้กับตัวเองพอเรายกเวลากลับมาหาตัวเราเราจะมีเวลาในการดูแลตัวเองมีเวลาในการดูแลรูปร่างหน้าตาสุขภาพหรือแม้กระทั่ง จิตใจเราจะปรับเปลี่ยน mindset ของเราใหม่นะคะเราจะตัดเขาออกจากวงจรชีวิตของเรา life cycle ของเราเนี่ยจะไม่มีเขาแล้วนะคะมันจะเป็นกิจกรรมที่เราได้วางเอาไว้ สิ่งที่หลายๆคนกังวลคือ คบมานานมากเลยค่ะคุณออมคบมานานมากถ้าเลิกไปแล้วเป็นโสดคนอื่นจะว่า อันนี้คือการแคร์สังคมหรือว่าแคร์คำพูดของคนอื่นคนอื่นที่เขามาว่ามาแซวเราเขาไม่ได้มาใช้ชีวิตกับเราเขาไม่ได้มาทุกข์มาสุขมาเศร้าอะไรกับเราทั้งหมดคนที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง everything คือเรา ไม่ต้องเกี่ยวกับแฟนเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เราคบหรือว่าที่เราพูดคุยกันอยู่นะเขาก็ไม่ได้มาเข้าใจความรู้สึกของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคนที่เราต้องแคร์นะคะไปมองกระจกนะคะเราก็ มองคนคนนั้นเราก็บอกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่เราเนี่ยจะต้องแคร์มากที่สุด ไปขอโทษตัวเองบอกว่าขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้ ทำแบบ ให้ต้องเหนื่อยใจเหนื่อยกายแบบเยอะแยะมากสุดตอนนี้เราเนี่ยจะกลับมารักตัวเองเราลองพูดแล้วก็กอดตัวเองแล้วก็ตั้งมั่นว่าเฮ้ยเราจะกลับมารักตัวเองฉันจะเป็นคนที่รักตัวเองฉันจะเป็นคนที่แบบดีคุณลองแบบปรับ mindset นะคะหรือว่า feminist feminist ได้นะคะสามารถที่จะตั้งกฎต่างๆของตัวเองได้ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางแบบไหน ไม่จำเป็นต้องไปแก้แค้นแค่คุณมีความสุขเมื่อเขาคนนั้นกลับมาเห็นว่าคุณมีความสุขแล้วคุณไม่พร้อมเปิดรับเขาแล้วเนี่ยแค่นี้เขาก็เสียใจแล้วก็เสียดายแล้วค่ะเราทำตัวของเราให้มีความสุขอะไรที่เรายังรู้สึกว่ามันต้องทนแล้วมันก็เสียใจเศร้าใจอยู่นะคะ ตัดสิ่งสิ่งนั้นออกไปนะคะหาความสุขให้กับตัวเองคุณยังมีโอกาสที่จะเจอกับรักที่ดีได้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อายุเท่าไหร่ก็ตาม ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ จริงๆนะ เดี๋ยวนี้ความรักมีไวมาก เด็กน้อยก็มี บางคนคิดว่าอันนี้คือที่สุดของชีวิตนะคะ ออมแค่อยากจะบอกว่าทุกอย่างความรักไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กน้อย หรือว่าคุณจะโตแล้ว และคุณผิดหวังในเรื่องของความรัก อย่าคิดว่ามันหมดหนทางแล้วนะคะ บางครั้งเนี่ย พรหมลิขิตอ่ะ เขาอาจจะสร้างแบบเนื้อคู่เราอ่ะ จริงๆที่เราต้องเจออาจจะตอนอายุเยอะก็ได้ นะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้ชีวิตแบบที่มีความสุขได้นะคะทุกคน